มาเจอน้อง FC นะครับ คันนี้เป็น Discovery Series อะไรนะ
ซีรีส์2ครับ
Series 2 บอกว่าจะปล่อยด้วย
ใช่ครับ
ตั้งราคาไว้เท่าไหร่
650,000ครับผม
650,000เบอร์โทร
0927109574ครับผม
เอ้ย ติดแก๊สนะครับเรียบร้อย โอ้ สภาพสวย
เครื่องนิ่งๆนะครับ
ไหนลองติดเครื่องนึง
ได้ครับ
นี่ ติดแก๊สไว้เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เงียบชิบ สุดยอด โอเคพอละ โอ้ เงียบเลย ทำไมถึงตัดสินใจที่จะขาย
อ๋อก็จะไปเล่นแลนซีรีส์ครับผม
<laughs> ทำไมหลงรัก
<laughs> หลงรักในความคลาสสิกครับความเหลี่ยมๆครับ
ได้มาแล้วใช่ไหม
ได้มาแล้วครับผมกำลังปั้น
นี่ก็เลย เอาตัวนี้ปล่อย
ใช่ครับ
ไม่กลัวคันนี้น้อยใจอ่ะ <laughs> สภาพเครื่องสุดยอดนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างใน ขออนุญาตดูข้างใน
ได้
อ่ะล็อกแล้ว อ๋อ นี่ครับ โอ้โห ข้างในสวยฮะ เมื่อวานผมมามืดๆแล้วก็เห็นป้ายติดอยู่เหมือนกัน พอดีเจอน้องพอดีครับ ข้างใน
อันนี้สรุปสองตอนนะครับผม
โอ้ Sunroof สองด้วย ทั้งข้างหน้า ทั้งข้างหลัง แปลกแปลกแปลก ฮะ คันนี้ปีอะไรครับ
ปี2004
โอ้ นี่ด้านหลัง โอ้ มี Sunroof ข้างหลังด้วย โอ้ เหมาะเลยอ่ะ สภาพข้างในสุดยอดนะครับ สวยนะฮะ อันนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ช่วงล่าง
เปิด
โอ้ ก็ดีอยู่นะ เยี่ยมเลยนะ ข้างหลังเปิดได้ไหม
ได้ครับผม
เปิดครับ นี่ ติดแก๊สเรียบร้อย LPG แต่จริงๆนะมัน ส่วนมาก Sunroof มันจะมีอยู่อันเดียวนะ
ใช่
มีสองตอนด้วย
หรือไม่ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีครับ
เหรอ
มีน้อยครับ
ไอ้นี่มันคืออะไรวะ
อันนี้เป็นหัวหมอนครับ เดิมมันจะมีเบาะ
อ๋อเบาะ
ใช่ครับ
แล้วเขานั่งแล้วก็อ๋อด้านหลังเนี่ยเหรอ
ใช่ครับผม
เอ้ยนี่ไม่เคยเห็นไหม แปลกคันนี้อ๋อ มันสำหรับคนนั่งข้างหลัง
ใช่ครับ
มันจะมีเบาะอยู่สองข้างนะ
ครับ
อ๋อ
แต่คันนี้ติดแก๊สก็เลยเอาเบาะ
ใช
ออกเก็บ่ไว้ครับ
อืม เลยเสียพื้นที่ไปหน่อยหนึ่ง
ใช่
จริงๆแล้วมันไว้ข้างล่างได้เนี่ย
ใช่
อืม
ครับ แต่
ด้วย
ไว้ด้านล่าง
มันจะ maintenance ลำบากนะ
ใช่ครับ
อืมใช่ใช่ ต้องแลกมาได้อย่างเสียอย่าง
ใช่ครับก็เลย
สวยครับ
ไม่ค่อยมีใครนั่งหลังอยู่แล้ว
อืมไว้เก็บของ
ใช่ครับ
สวยครับสวย
อุปกรณ์แคมปิ้งทั่วไปครับ
ใช่ใช่ สวยครับ ข้างบนนี้อันนี้ก็แหลกของเขาด้วยปะ
ใช่ครับ rack ของ Land Rover เลยครับ
อ๋อ
เป็น ด้านบนจะเป็นอลูมิเนียมครับ
เออใช่ครับนี่ สีสวยนะครับสีสวย ผมชอบสีนี้มากเลยสีแบบเขียวเข้มเงี้ย
Iconic
อ่า มี snorkel พร้อม นี่เลย ป้ายอยู่นี่เลยนะครับตามนี้เลยนะครับสายตรงครับ สวยนะคันนี้ ใครสนใจก็ติดต่อน้องก็ได้เลยนะ